อย่างนี้ไฟไม่มี สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Socialcam เนาะ อันนี้พักกองเนาะน้องพลอยเนาะ
อืม
นี่น้องพลอย
สวัสดีค่ะ เป็นไงแต่งหน้า สวยปะทำผม นะคะ
นี้มิ้นค่ะ น่ารักไหม สมัครเป็นแฟนคลับได้นะ พี่แอนค่ะ
ค่ะ พี่แอนค่ะ ที่ปากแดงอย่างนี้ก็ตามลูกน้ำนะคะ
แล้วก็โซย่านะคะ แก่สุด
ไหน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากตัวเป็นแฟนคลับด้วยเนาะ
นี่ค่ะ และนี่เห็นไหม เห็นไหมมีนี่นุ้ยสุจิลา แล้วก็พี่เป๊กนะคะ แต่ว่าพี่หนุ่มกรรชัยคนที่ขี้แกล้งขี้แกล้งคู่ปรับนะยังไม่มา
คู่ คู่ปรับคู่ปรับพี่น้ำนะคะยังไม่มาค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะมีเพียงเราสองสามนางนะคะ นั่ง
ไม่สองสามนางค่ะ เยอะมากเลย
อะไรก็ไม่รู้เยอะนะ
เยอะมากเลย
เป็นไง
ครบนะคะ เกือบห้าสิบคนแล้ว
แบบว่ามีคนแบบสวยมาก เยอะมากนะคะ ดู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 
ขอชอบปิดปากเนาะไม่มั่นใจอ่ะ
เขินอ่ะ
อย่าปิดปากอย่างนี้นะพี่หนู
เป็นไงเยอะปะ
เห็นปะ
เยอะเนาะโอเค
แล้ว
ก็
โอเค รู้เรื่อง โอเค
โอเค
รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ
รู้เรื่อง นะคะ ก็ยังไงก็ฝากหน่อยนะ แบบทนแบบเหนื่อยอะเหนื่อยแบบว่ามันเมื่อยใช่ปะนั่งดูก็ประมาณอย่าลืมดูนะวันอาทิตย์สี่โมงใช่ปะสี่โมงเย็นเนาะ
สี่โมงเย็นวันอาทิตย์ช่องเก้า
ช่องเก้าสี่โมงเย็นช่องเก้าอย่าลืมนะ Woman Voice คนไหนหัวใจเลือกมาดูอาทิตย์นี้
นี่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 มาแล้วคู่ปรับ
มาแล้วคู่ปรับคู่ปรับมาแล้ว
ไหนเห็นไหม เห็นไหม นี่มีพี่หนุ่ม ซูมนี่ซูมดู นี่พี่หนุ่มกรรชัย ขี้แกล้งมาก ๆ ที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็สูงสูงแล้วนี่
พี่เป๊ะ พี่เป๊ะ
พี่เป๊ะนะคะ
นี่นะคะ เป็นไง
เป็นไง
พอสองนาทีแล้วนะคะ
หล่อไหม เอาพอแค่นี้แล้วนะ อัดคลิปยาวแล้ว แล้วเวลาเพื่อนๆดูมันจะชัด หน้าบานมากเลยนะคะ บ๊ายบาย
ไปแล้วนะ
ไปแล้ว
อย่าลืมนะ อย่าลืมดูนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย